เปิดโหมดพลังบ้าคลั่งเฮ้ยแกตายเถอะ ไททันทีวีแมนเฮ้ยให้ตายสิ เปิดโหมดติด jetpack ตายเถอะเจ้าคอกเตอร์ไททันตาย เออ เออ เฮ้ย jetpack ฉัน ตายตายตาย เฮ้ยเอาบอร์ดมาหน่อย ตายเอ้ยไป เอ้ากำมาได้เอ้ยตายเถอะ เฮ้ยหมัดลมเออเออ ตาย ตายเออพลังโน้มถ่วง ตาย ให้ไม่นะไททัน เอ้ยรู้กับปืนแก๊สด้วยเออ อ้าวไว้แล้วมาสิเออ อ้าวเอ้ยเออเออเออ ง่าย ว่าอะไรน้องทวงหักของแม่งเลย เอาเลยท่านทีมแมน อือสมมติว่าตายเถอะเจ้าคอกเตอร์ไททัน เฮ้ย เอ้ามันลุกขึ้นมาอีกได้ไงวะเนี่ย เอ้า มันยังไม่ตายนี่นะ เอาอีกแล้วตายกูวันนี้ไม่มีพลังเลยเฮ้ย เอาดาบไป ตายเลยเพื่อน เออ
Oh, what an epic fail.
โอ้ไม่นะ น่าสมเพชจัง
Hmm, I'm impressed. Now can you die? We've got an Earth to conquer.
ใคร ใครวะเนี่ย อ่ะใครวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ใครวะเนี่ยเฮ้ยไททันคอกแมนนี่นะ เฮ้ยกลับมาแล้วเฮ้ยหวัดดี อ้าวหวัดดีอาเจมันม่วง ตายเถอะเจ้าคอกเตอร์คอกเตอร์ไททันอืม แล้วจะตายแน่คอกเตอร์ไททัน เข้ามาสิ
No, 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 no!
ไม่ไม่
Counter!
คอกเตอร์
Activate your rage mode!
เปิดโหมดบ้าคลั่งเดี๋ยวนี้
Now!
น่าจะไม่มีทางชนะได้ หรอกยังไงฉันจะยึด
Oh, it doesn't matter how many times you try.
คืนอีก
The counter will always
เอ้ามาอยู่นี้ได้ไง ไปชิงอะไรตรงนั้น เออ เฮ้ยหันไปดูหน่อยไหม เฮ้ย ตายเถอะ อืม อืม แกมันไม่ฆ่าหรอกนะ
My master will make you pay. You have no idea who you're messing with.
เอาดูหน่อยไหม เอ้ยหวัดดี จะฆ่าใครบ้างจำได้ไหม ดีดีดี ดี เฮ้ยหวัดดี เยี่ยมมากเลยพวก ไม่นะไททันทีวีแมน เดี๋ยวฉันช่วยย้อนเวลาให้เพื่อนนายนะ เฮ้ยได้ไงเนี่ย เฮ้ยหวัดดีไททันคำแรแมนไททันคอกแมน นั่นทำได้ไงอ่ะทำได้ไงอ่ะ เฮ้ย มันมาอีกแล้วเตรียมพร้อมรับมือ ให้หยุดลีลาสักก่อน เอา เจอดาบไปสักหน่อย ได้เปิด เปิดเวลา ต้ม ได้ โอ้ไม่นะนาฬิกาฉัน อืมหวัดดีหวัดดี น่าเบื่อ นายช่วยย้อนเวลาให้หน่อยได้ไหม ได้ปืนใหม่แล้ว ขอบคุณมาก ไม่เป็นไร ไปดีกว่า หอนาฬิกาเบกเบน ไปดีกว่า ไปละ ไม่ เดี๋ยวไปล่างสร้าง เครื่องมือใหม่ดีกว่า ไปแล้ว